รูปหอยสังตั้งอยู่บนพานทอง คือตราของอบจสงขลา บริการประสานงานนานา ด้วยศรัทธาถิ่นเกิดเราเชื่อชู เมืองสงขลาเป็นสง่าแดนใต้ อบจมีความหมายเลิศหรู
ผมนายรักหลวงประดิษฐ์ประธานกรรมการชมรมสหกรณ์การเกษตรสงขลาจำกัด ในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันสหกรณ์แห่งชาติในวันนี้
ท่าน ผู้แทน สหกรณ์มวลสมาชิกสหกรณ์และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ทรงก่อตั้งสหกรณ์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมของพี่น้องประชาชน ซึ่งต่อมาแนวคิดเรื่องสหกรณ์ได้แพร่ขยายไปทั่วประเทศและมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของสังคมอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงทุกวันนี้การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยหลักการวิธีการสหกรณ์ในพื้นที่ตามโครงการพระราชดำริของพระองค์สามารถแก้ปัญหาการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนได้อย่างแท้จริงดังนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะส่งเสริมให้การสหกรณ์ เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน กำหนดผลักดันให้สหกรณ์สงขลาสู่สหกรณ์แห่งเอเชีย เริ่มต้นด้วยการพัฒนาทรัพยากรบุคคลพัฒนาคนการศึกษาอบรม พัฒนาธุรกิจเครือข่ายสหกรณ์ให้เข้มแข็งเชื่อมโยง กับการผลิตการตลาดและแปรรูปเป็นหนึ่งเดียว บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดปกป้องคุ้มครองบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการ ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ ขออนุญาตท่านประธานและคณะกรรมการ
ด้วยนะครับสาม หนึ่ง ตบมือดังๆนะครับ และในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้ถ่ายรูปกับคณะกรรมการดำเนินการจัดการและ ผู้ที่ได้รับโล่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
บริหารสามัคคีเรามีอยู่ องค์ความรู้คู่เมืองสองทะเล องค์การบริหารส่วนจังหวัด สร้างสรรค์จัดพัฒนาด้วยทุ่มเท เพื่อประชาสังคมสมคะเน อบจ.ทุ่มเทพัฒนา รูปหอยสังตั้งอยู่บนพานทอง คือตราของอบจ.สงขลา รวมสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนา ให้สงขลาบ้านเมืองรุ่งเรืองเอ่ย รูปหอยสังตั้งอยู่บนพานทอง คือตราของอบจ.สงขลา บริการประสานงานนานา ด้วยศรัทธาถิ่นเกิดเราเชิดชู เมืองสงขลาเป็นสง่าแดนใต้ อบจ.มีความหมายเลิศรู้ บริหารสามัคคีเรามีอยู่ องค์ความรู้คู่เมืองสองทะเล องค์การบริหารส่วนจังหวัด สร้างสรรค์จัดพัฒนาด้วยทุ่มเท เพื่อประชาสังคมสมคะเน อบจ.ทุ่มเทพัฒนา รูปหอยสังตั้งอยู่บนพานทอง คือตราของอบจ.สงขลา รวมสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนา ให้สงขลาบ้านเมืองรุ่งเรืองเอ่ย